อ่ะเข้าใจเรามาดูสีก่อน ก่อนไปดูใบงานมาดูสีก่อน สีแรกเลยค่ะ ใครรู้จักบ้าง
สีเขียวสีเขียว
สีเขียวอ่ะพูดพร้อมกันค่ะ สีเขียว ใครที่พูดออกเสียงได้อ่ะ เป็นคนเก่ง เอย่าคะสีอะไรคะ
เขียวเขียว
สีเขียว green green สีเขียว สีอะไรอ่ะ สีฟ้า blue sky blue sky สีฟ้า สีอะไรเอ่ยนั่งลงสีอะไรคะ สีแดงตบมือให้น้องบีมค่ะ Red สีแดงอุ้ยระดาเก่งมากรู้ภาษาอังกฤษด้วย ยอด สีอะไรเอ่ย สีส้มภาษาอังกฤษว่าไงนะ Orange orange สี orange สีส้มถูกต้อง สีสุดท้ายของวันนี้ สีอะไรเอ่ยเฮ้ยไม่ใช่สีดำๆสีอะไร Purple สีม่วง purple สีม่วงระดาเก่งมากค่ะตบมือให้ระดาค่ะ แล้วมาดูใบงานน้องจีน่าค่ะนั่งลงค่ะ ใครไม่เป็นระเบียบ คุณครูไม่แจกใบงานนะคะกัปตันนั่งลงค่ะ ดูรูป ดูรูปในกระดาษแผ่นนี้ รู้จักไหมคะ รูปอะไรเอ่ย รูปอะไรคะ นกฮูกตาโต วันนี้ครูจะให้นักเรียนระบายสีนกฮูกตาโต ระบายสีเสร็จแล้วมาส่งคุณครู เวลาครูเรียกชื่อรับใบงานฟ้าใสค่ะนะ เวลาคุณครูเรียกชื่อรับใบงานหนูได้ใบงานไป คุณครูจะให้โต๊ะก่อนหลับแรกโต๊ะเหมือนครูแบบเนี้ยจ้าพอได้เงียบลูกพอได้ใบงานไป สิงหาฟังค่ะ สิงหาฟังค่ะ เวลาได้ใบงานไป ให้เอากระดาษใบงานเสียบไว้ในกล่องแบบนี้ชึบสีใส่ในช่องด้านข้างช่องเล็กไว้ แล้วเอามือวางไว้ที่ตักตัวเอง ไม่ลากโต๊ะไม่ลากโต๊ะ ไม่ทุบโต๊ะ เพราะว่าถ้าเราทุบโต๊ะเป็นไงคะ โต๊ะมันจะหัก มันจะพัง ได้ใบงานไปแล้ว เอาใบงานเสียบไว้ช่องใหญ่นะ วางไว้ จึ๊บ สีช่องด้านข้างเรียบร้อย น้องนิวนั่งดีๆค่ะ น้องนิวนั่งดีๆ อ้าว ฟังคุณครู เราจะร้องเพลงรถไฟ เราจะร้องเพลงรถไฟเพื่อที่จะรถไฟจะขบวนรถไฟจะพาเด็กๆมายกเอาโต๊ะ เสร็จแล้วเอากลับไปนั่ง ยกออกมาแบบเนี้ย เนี่ย เวลาคุณครูต่อแถวรถไฟ คุณครูให้นักเรียนยกแบบนี้ แล้วเอาไปที่สัญลักษณ์ตัวเองนะ เอาไว้ที่สัญลักษณ์ตัวเองวางแล้วก็นั่งคู่สัญลักษณ์ ให้ช่องนี้อยู่ข้างหน้า เนี่ย ให้ช่องริมนี้อยู่ข้างหน้า อยู่ออกจากตัวเรา ให้รูปคนหันหน้าเข้าหาเราเข้าใจไหมคะ ค่ะฟังนะคะ